ดูตัวกินดอกไม้ใหญ่นะฮะ ดูว่าจะบินไปทางไหนนะครับ ต้องจ้องดีๆนะฮะ สูงครับ ไม่งั้นมองไม่รู้นะครับ เห็นไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นะครับ บินไปนู่นนะฮะ โด่งไปเลยนะครับ ไปป่ายุคาฮะ แต่ไม่รู้จะตามเจอป่ะนะฮะ เจอแล้วครับ อ่อนนะฮะ เกาะยาวเป็นปิงเลยนะฮะ ยี่สิบกว่าวันนะฮะ มาเอาใหม่ ถ้าอยู่นะฮะ ไม่สูงครับ จากจุดดูตัวนะฮะ นู่นนะครับ ดอกไม้ขาวๆนู่นนะฮะ บินโด่งมาครับ ย้อยลงรังนี่นะฮะ หารังใหม่ครับผม